ว่าเป็นคนอยู่ในวงเจ้าหน้าที่รัฐ
คือผมพูดให้พี่ฟังว่าโดยหลักการเนี่ยนะ คือเอาอย่างนี้ก่อนนะตอนนี้มือถืออยู่ที่ใคร
ครับ
โยนกันไปโยนกันมาอยู่ตอนนี้ไม่รู้อยู่ที่อาจารย์เดชาไหมเพราะแม่บอกอยู่ที่อาจารย์เดชาอาจารย์เดชาบอกไม่รู้อยู่ที่ไม่ได้อยู่ที่แก แล้วตอนนี้มือถืออยู่ที่ใครข้อหนึ่งก่อนนะแต่โดยหลักธรรมชาติเนี่ยเวลาที่มีการ เอาโทรศัพท์มือถือส่งให้พิสูจน์หลักฐานเนี่ยทำการ เรียกว่ากู้ข้อมูลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เจ้าที่รัฐเนี่ยจะต้องรู้รหัสทั้งหมดถูกไหมในการเข้าถึงข้อมูลแล้วก็ถึงจะดูดกู้หรืออะไรเข้ามาได้อันนั้นจะต้องมีการเก็บสำรองเอาไว้ ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย ผมโดยหลักของผมที่โดยประสบการณ์10 ปีเนี่ย มันก็ต้องมีเจ้าหน้าที่เก็บไว้แหละสำรอง ทีนี้มันก็ต้องมีคนที่รู้รหัสซึ่งมี3คนที่คุณแม่บอกใช่ไหมมีกระติกมี แอนนามั้งใช่ไหมแล้วก็อีกใครอีกคนไม่รู้นะซึ่งอันเนี้ยผมต้องบอกว่า มันต้องไปดูว่า ทางสอทเนี่ย ที่เขาจะตรวจสอบเนี่ยว่าใครเนี่ยเป็นคนเข้าไปถึงล็อกอินในเครื่องถูกไหมไอ้เรื่องแฮกไม่มีทางหรอก มันอยู่ที่ว่าเขาจะเอามาเล่นยังไง
ครับ
ถูกไหมเขาจะเอามาเล่นยังไง
พี่อาจมองว่าเขาหวังผลอะไรฮะ
คือส่วนหนึ่งนะ เราจะไปมองว่าเขาเป็นคนร้ายเราต้องแยกก่อนนะภาพโป๊เมื่อวานของช่อง3อีกอย่างนะอันนั้นก็มีข้อพิรุธน่าสงสัย นะครับแต่เขาเปิดภาพอะไรบางอย่างมาถามว่าวันนี้มันเสียหายไหม มันไม่ได้เสียหายนะครับมีเฉพาะภาพโป๊ที่ส่งมามือถือของคนบางคนเมื่อวาน แล้วทำไมวันนี้คุณไม่กล้าไปสอทอพอเขารู้ว่า เขาจะขอดูเขาจะขอมือถือคุณไปตรวจสอบ คุณไม่ไปสอทอคุณไปปอทแทนแล้ว เห็นไหมอันนี้มันก็เป็นข้อพิรุธน่าสงสัย แล้วทำไมมันช่างจะบังเอิญเหลือเกิน ผมถามว่าทำไมช่างบังเอิญเหลือเกิน
ต่อหน้านักข่าว
ตอนนั้นนักข่าวถูกไหม เพราะว่าใครรู้รหัสก็แม่ก็ยืนยันว่าคุณก็รู้รหัส รู้ทุกอย่างถูกไหม
ครับ
แล้วคุณไม่สามารถที่จะ บอกคนอื่นได้หรอคุณก็ต้องบอกนายกนายขอนายคอได้ถูกไหมคือคนรู้3คนก็ต้องบอกไปอีก10คนก็ได้ในเครือข่ายเขาที่จะทำอวตารถูกไหมล่ะผมเชื่อว่าสอทเนี่ยสามารถตรวจได้นะว่าโพสต์ที่ไหนโพสต์สถานที่ไหนในประเทศต่างประเทศได้แต่ไม่สามารถรู้คนโพสต์หรอกว่าเป็นใคร ถูกไหมครับ รู้ภาพในหรือคลิปวิดีโอหรือคลิปเสียงในน้องแตงโมได้ ซึ่งมันต้องดูวันนี้ว่าเขาจะปล่อยอะไรออกมาตอนเย็นงานศพ
ครับ แล้วที่พี่อัดบอกว่าเมื่อวานที่บอกว่าคนที่เขาปล่อยเนี่ยเขาเป็นคนในวงเจ้าหน้าที่รัฐและเป็นคนดีของตำรวจเนี่ยตอนเนี้ย
คือในความส่วนตัวผมนะ
ครับ
ผมเชื่อว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐมากกว่าที่รักความยุติธรรมแล้วก็เป็นคนดีของสังคมอ่ะนะเพราะโดยประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย
เป็นคนเดียวกับที่ปล่อยภาพเมื่อวานออกมาด้วยไหม
ไม่ใช่หรอกเขาไม่ปล่อยหรอกครับ คนที่มีคุณธรรมเขาไม่ทำอย่างนั้นหรอก
แปลว่าเมื่อวานที่ปล่อยเนี่ยคือคนที่เขาแฮ็ก
คือไม่ใช่คนแฮกคือคนที่รู้ไอข่าวแล้วก็เป็นคนผมถามว่า นายกนายขอเนี่ยจะไปถ่ายภาพของน้องเขาเนี่ยที่ ไม่ที่เป็นอย่างเงี้ย พี่คิดว่าเป็นคนนอกเหรอ ไม่มีทางต้องคนในเท่านั้นเองที่รู้ว่ามีแบบนี้ถูกไหมครับแล้วผมเชื่อว่าน้องแตงโมน่ะไม่เก็บภาพแบบนี้ไว้ในเครื่องหรอกครับนอกจากคนในเท่านั้นที่เคยนอนบ้านเดียวกันเคย อยู่ด้วยกันมา5 ปี 10 ปีถูกไหมครับจนน้องแตงโมไว้ใจอ่ะ มันนั้นมันไม่ผมเชื่อว่า ไอ้บังแจ็คมันก็ไม่ได้ทำหรอก ตรงๆเพราะว่ามันไม่สามารถก็อย่างที่มันออกมาพูดอ่ะ ว่าแม่เนี่ยไม่ได้ให้ไอ้ข่าวมันเลยไม่ได้ให้อะไรมันเลยเพียงแต่คุยกันเฉยๆ นะผมยังยืนยันว่าไม่ใช่บังแจ็คอ่ะ นะครับ
แต่มันจะพอดีไปไหมฮะที่เขาโทรวิดีโอคอลมาตอน
ก็
กติก
พี่ต้องถามเจ้าของเครื่องเจ้าตัวผมตอบไม่ได้แต่ว่ามันบังเอิญเหลือเกิน นะ แล้วผมเชื่อว่าไอ้เครื่องที่เมื่อวานโทรมาเนี่ย มันก็ไม่น่าจะใช่จากตัวที่มีการปล่อยภาพตอนนี้ออกมา
อ่าฮะ
ทีนี้ผมเชื่อว่าภายในวันสองวันนี้แหละมันต้องเห็นอะไรอีกเยอะแหละนะครับ
พี่อาจสงสัยใครครับสงสัยคน
นะ
สงสัยใครครับคนที่ปล่อยเนี่ยคือคนที่เคยอยู่กับแตงโมใช่ไหมฮะ
ผมเชื่อว่าเป็นคนสนิทของแตงโม เอางี้ว่าเพราะภาพพวกนี้มันไม่ใช่หลุดมาง่ายๆ นะครับผมเชื่อว่าไม่มีทางหรอกครับ แล้วถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะเขาก็ไม่ทำอย่างนี้หรอกครับ เขาก็ต้องการช่วยแตงโมเขาไม่ใช่มาทำลายแตงโม นะผมพูดตรงๆ นะ
หมายความว่าบัญชีเดียวแต่ว่ามีคนเล่นสามคนเนี้ย
ไม่ใช่คือมันขึ้นอยู่กับว่า ใครจะเล่นช่วงไหนเอางี้ว่าใครจะเล่นช่วงไหนผมเชื่อว่าสทรู้อยู่แล้วว่าโพสในประเทศโพสต่างประเทศถูกไหม เพียงแต่ว่าจะจับคนโพสเนี่ยมันใช้อวตารมันจะไปจับยังไง ถูกไหมครับ